คุณกำลังฟัง Bonded Podcast เรื่องราวที่จะเชื่อมเราเข้าด้วยกัน
พบโลก Podcast พูดคุยเรื่องราวของโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันกับแมวลลนาพานิช เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมาจากคณะกรรมการมอบรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพว่า ในปีคริสตศักราช 2020 นี้ ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ได้แก่องค์กรที่มีชื่อว่า World Food Program ขององค์การสหประชาชาตินั่นเอง เรื่องนี้นะคะก็ได้สร้างกระแสฮือฮามากทีเดียว เพราะว่ามันเท่ากับว่าเป็นการยอมรับว่าในขณะนี้ปัญหาใหญ่ๆเลยในโลกเนี่ยที่คนเขากำลังเป็นห่วงเป็นใยกันก็คือกรณีของปัญหาความอดอยาก ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆในโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภูมิภาคแอฟริกานะคะ รางวัลนี้เนี่ยจริงๆก็ให้กับทั้งองค์กรต่างๆและบุคคลก็ได้รับเหมือนกัน ที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรที่ได้รับรางวัลนี้มากที่สุดก็คือ องค์กรที่เป็นองค์กรกาชาดสากล คือคณะกรรมการกาชาดสากลได้รับถึง 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่ดังๆนะคะ ที่เรารู้จักกันดีแพร่หลายไปทั่วโลกก็น่าจะเป็นเนลสันแมนเดลา บารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็เคยได้รับ เราพูดกันถึงรางวัลนี้กันสักนิดนึงนะคะสำหรับหลายคนที่อาจจะลืมไปแล้วว่ารางวัลโนเบลเนี่ย จริงๆแล้วเขาให้กันที่ประเทศนอร์เวย์แต่ว่าผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มการความคิดมากกว่านะคะความคิดในการที่จะมอบรางวัลโนเบลเนี่ยเป็นชาวสวีเดนค่ะเป็นชาวสวีเดนที่มีชื่อว่าอัลเฟรดโนเบลนั่นเอง อัลเฟรดโนเบลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นนักประดิษฐ์นักคิดนักค้นนักอุตสาหกรรมและอาชีพหลักของเขาคือผู้ผลิตอาวุธสงครามนั่นเองล่ะค่ะ ก็มีความเห็นว่าน่าจะมีการให้การส่งเสริมความรู้ให้เกิดขึ้นในส่วนต่างๆของโลกนะคะก็คิดรางวัลนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1895 ก็มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 125 ปีมาแล้วนะคะส่วนรางวัลเนี่ยก็มีทั้งหมด 5 สาขาด้วยกันนอกเหนือจากสาขาสันติภาพซึ่งคนส่วนใหญ่จะเฝ้าจับตามองดูว่าใครจะได้เป็นสาขาสันติภาพนะคะก็จะมีสาขาเด่นๆก็คือเคมี สาขาฟิสิกส์ สาขาแพทย์ และวรรณกรรม คนทั่วๆไปอย่างเราท่านก็จะสนใจนี่แหละค่ะ สันติภาพกับวรรณกรรมว่าใครจะได้รับนะคะ รางวัลเนี่ยพอรู้ว่าได้รับแล้วก็จะได้เป็นจำนวนเงินนอกเหนือจากเหรียญโนเบลนะคะ ก็จะมีเป็นจำนวนเงินถึง 10 ล้าน Norwegian Krone หรือประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนรางวัลทางด้านสันติภาพนี้ก็ให้กันมาตั้งแต่ปี 1901 นั่นเองนะคะ ก็เป็นรางวัลที่ถือว่าทรงเกียรติมากเลยทีเดียว ในปีนี้เนี่ยการที่ World Food Program ได้รับรางวัล เพราะว่ามีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า World Food Program เนี่ยได้มองให้ความใส่ใจในเรื่องความอดอยาก ซึ่งในปัจจุบันนี้พบว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยของในโลกของเราใบนี้ เราอยู่เมืองไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกนะคะ ว่าความอดอยากอย่างชนิดที่เรียกว่าพาให้ผู้คนนับล้านล้านคนล้มตายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ นอกเหนือจากเรื่องนี้ก็คือองค์กรนี้ค่ะยังส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า Food Security คือความมั่นคงทางอาหาร นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่เฉพาะแต่ในบริเวณที่เกิดปัญหานะคะ แต่ต้องเกิด Security คือมีความมั่นคงให้เกิดขึ้นภายในประเทศต่างๆเนี่ยทั่วโลกเลยทีเดียว ใกล้ตัว ใกล้ตัว เดี๋ยวเรามาค่อยๆคุยกัน แล้วเราจะรู้ว่าเหตุใดองค์การสหประชาชาติ ภายใต้องค์กรที่มีชื่อว่า World Food Program ถึงใส่ใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย World Food Program ได้ทำหน้าที่อยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยมากกว่า 80 ประเทศด้วยกัน ด้วยบุคลากร ถ้าจะว่าไปแล้วฟังดูเหมือนเยอะแต่น้อยนะคะ 1,800 คนเท่านั้นเอง ที่เข้าไปทำหน้าที่ให้ความใส่ใจในปัญหาความอดอยาก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยปัญหาความอดอยากแร้นแค้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงบ้านเรา เราก็จะมองว่าอดอยากแร้นแค้น เพราะว่าไม่สามารถจะปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงสัตว์ได้ตามฤดูกาลขาดบริเวณในการเลี้ยงสัตว์หรือว่าอะไรต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาปกติ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ประเด็นปัญหาที่ทำให้ World Food Program มีงานหนักมือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ยินว่าเมื่อปีที่แล้วคือปีที่เขาเริ่มพิจารณากันนะคะ ว่าใครควรจะได้รับเหมาะสมจะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยคือปีคริสตศักราช 2019 ปีที่แล้ว ก็พบว่า โอ้จำนวนผู้คนที่เขาเรียกว่า at the brink หรือว่าอยู่ตรงพรมแดนชายเขตจริงๆของเกิดการจะเกิดความอดอยากอย่างชนิดที่เรียกว่าล้มตายกันเป็นระนาวเลยเนี่ยนะคะมีจำนวนประชากรที่ประสบเคราะห์กรรมเหล่านี้เพิ่มขึ้นมากมากยิ่งกว่ามากมากจนเป็นที่น่าตกใจ ว่ากันว่าอยู่ในประมาณ135ล้านคนเลยทีเดียวเฉพาะในปีที่แล้วนะคะ ใน88ประเทศทั่วโลกก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส และประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ในปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนับ ย้อนไป น่าจะ ประมาณสงครามอิรักนะคะคือสงครามอ่าวเปอร์เซียนั่นแหละค่ะโลกเนี่ยได้เห็นสภาพความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่ามี war conflict zone เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ ในบรรดาเนี้ยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งเรื่องที่แทรก สภาวะการทางธรรมชาติที่มักจะเป็นตัวหลักปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความอดอยากแร้นแค้นตามมานะคะอันนี้ยังไม่ได้นับรวม ความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศนะคะ climate change ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไอ้ส่วนไอ้พายุที่เกิดปกติธรรมดาอย่างเช่นเฮอริเคนไซโคลนทอร์นาโดอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอันนี้ค่ะทำให้เขามองว่าตอนนี้ โลกของเราใบน้อยๆเนี่ยนะคะที่เล็กลงทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันกลายเป็น อยู่ตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงแห่งความโศกเศร้า เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอย่างใหญ่หลวง หนำซ้ำเมื่อปีที่แล้ว ต้นปีนี้เรารู้สึกแต่ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ยังมีโรคระบาดอุบัติใหม่เกิดขึ้นมาอีกคือโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคที่มาจากสายพันธุ์โคโรนานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะหาบทสรุปได้ว่าไอ้โควิด -19 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับมันอย่างไร เพราะดูทีท่ามันก็จะมีลีลาเรียกว่าลีลาเคลื่อนไหวพัฒนาการการเจริญเติบโตการมิวเทตหรือว่าการแปลงร่างเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โซนยุโรปก็แบบนึงโซนอเมริกานี่เราพูดถึงทวีปนะคะภูมิภาคอเมริกาก็เป็นอีกแบบนึงอเมริกาเหนือก็แบบนึงอเมริกาใต้ก็เป็นอีกแบบนึง สาธุที่โซนเอเชียเนี่ยเรายังพอจะควบคุมกันได้และควบคุมกันได้ค่อนข้างดีเอาล่ะค่ะเรากลับไปเข้าเรื่องกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ดิฉันจะขอสรุปให้เห็นคร่าวๆว่าถ้าเผื่อว่าโลกนี้มันเกิดกรณีปัญหาประเด็นความอดอยากเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันจะคืออะไรนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ เวลามันเกิดความอดอยากขึ้นภายในโลกของเราเนี่ยมันก็จะเกิดความระส่ำระสายเพราะว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยมันก็มีเพิ่มมากขึ้น สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือปัญหาสังคม ปัญหาสังคมก็จะเกิดตามมาเลยนะคะคนอดอยากนี่ต่อมาก็คือจะมีโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็เป็นปัญหาสังคม พอเป็นปัญหาสังคมปั๊บเนี่ย ทุกประเทศในโลกนี้ไม่มีใคร หนีพ้นนะคะเมื่อเกิดปัญหาสังคมเพิ่มมากขึ้นเสถียรภาพของประเทศก็จะลดลง คือว่าจะต้องแบ่งสรรปันส่วนไปดูแลพวกคนที่อดอยากบ้างละ เราจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานามั่งบ้างละ ส่วนที่จะเกิดตามมาก็คือเวลามันแร้นแค้นมากๆจริงๆเนี่ยนะคะ คนเนี่ยคือประชาชนที่ไม่สามารถจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้เนี่ยก็จะพากันอพยพโยกย้ายถิ่นที่อยู่ เราจะเห็นเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมากในทวีปแอฟริกาเวลาอดอยากขึ้นมาเนี่ยก็อพยพเข้าไปสู่พรมแดนของอีกประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเขาก็บอกอย่ามาอย่ามาอย่ามา เพราะว่าฉันไม่พร้อม นะคะบ้านฉันก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์แต่ว่าอาจจะอุดมสมบูรณ์มากกว่าเธอ แต่ว่าก็เป็นความยากลำบากก็ไปส่งผลกระทบให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเดือดร้อนอีกเขาก็ต้องหางบจัดสรรที่ อยู่ที่กินอะไรต่ออะไรนะคะนี่ยังไม่นับรวมถึงบรรดาอะไรต่างๆโอ้ยบรรดาขยะบรรดาทุกอย่างละค่ะที่จะตามมากับกลุ่มผู้อพยพลี้ภัยเขาเรียกว่าลี้ภัยทางธรรมชาตินะคะทีนี้มันก็จะนำไปสู่อะไรคะเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มจะสั่นคลอนมันก็จะเกิดเป็นกระบวนการลูกโซ่กันไปเรื่อยๆ อย่างบ้านเราเนี่ย ก็จะเคยเห็นนะคะตั้งแต่ยุคสงคราม เวียดนามนะคะเวลามีคนอพยพมาประชิดพรมแดนช่วงเขมรแดง ความไม่สงบในประเทศกัมพูชาก็จะมาอยู่กันตามแนวตะเข็บพรมแดนเนี่ยกันเยอะแยะไปหมดอันนั้นเป็นเกิดจากภัยสงครามเป็นภัยแตกแยกเป็นความแตกแยกเป็นความขัดแย้งกันภายใน พวกเราถึงแม้จะเป็นชาวพุทธที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะก็ยังแบ่งพอแบ่งปันไปได้เรื่อยๆแต่พอมันเป็น พอสเกลหรือขนาดมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็ชักจะรับไม่ไหวเหมือนกันลองหลับตานึกภาพง่ายๆนะคะถ้าเกิดทางฝั่งตะวันออกของเราตอนนี้ประเทศลาวสงบแล้วเขาดูแลกันได้แต่ถ้าเขมรเกิดมีอะไรขึ้นมาอีกมีคนอพยพมาประชิดพรมแดนแถวอรัญญประเทศนี่ก็จะเหนื่อยใช่ย่อยหนำซ้ำทางพม่าเวลาเกิดความไม่สงบกันความตึงเครียดกันในดินแดนทางตอนเหนืออย่างบริเวณรัฐยะไข่นะคะหรือพวกที่เขาเรียกกันว่าพวกไทยใหญ่ ก็จะมีชนกลุ่มน้อยเนี่ยเข้ามาอยู่ประชิดพรมแดน ตอนนี้ก็ยังประชิดอยู่ และบ่อยครั้งเราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องว่าเขาก็มาสร้างกันเป็นค่ายผู้อพยพ เรายังไม่นับกรณีโรฮิงญา ซึ่งเป็นความ ขัดแย้งภายในประเทศพม่า เป็นปัญหาที่ ไม่รู้ว่าใครสร้างไว้ อันนี้เราพักไว้ก่อน เราไม่ต้องพูดถึง พออพยพลี้ภัย ลงถ่อเรือถ่อแพกันมาขึ้นที่ประเทศไทย เราก็ต้องพิจารณากันอีกว่าจะช่วยเหลือในแง่มนุษยธรรมหรือไม่อย่างไร เหล่านี้เป็นแค่ เรื่องเล็กๆนะคะสำหรับโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่สำหรับคนไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นพอขนาดมันขยายความขึ้นขยายความขึ้นจนเป็นระดับโลก องค์การสหประชาชาติโดย World Food Program เนี่ยก็เลยมีหน้าที่ต้องจำเป็นต้องดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้ World Food Program ยังถือว่าเป็นองค์กรเพื่อมนุษยธรรมนะคะ เพื่อมวลมนุษยชาติที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือประชากร ผู้ได้รับความอดอยาก ในสภาวะวิกฤต ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน ตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงวิกฤตกัน ก็จะเห็นแต่ภาพภัยสงคราม ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ตอนนี้ หลังจากที่ได้รับรางวัลเนี่ยค่ะ ผู้ที่เป็นผู้บริหารองค์กร World Food Program เนี่ยหรือ ผู้อำนวยการเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นคนอเมริกัน ในอดีตก็เป็นคนอเมริกันสังกัดพรรค Republican เป็นผู้ว่าการรัฐ South Carolina ก็ออกมาพูดบอกว่า ดีที่ World Food Program ได้รับรางวัลนี้ แต่นั่นหมายความว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาร้ายแรงของโลกจริงๆ เพราะถ้าหากว่า อาหารเกิดขาดแคลน ทำให้มีประชากรที่อดอยากเพิ่มมากขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่า สันติภาพจะเกิดขึ้น ได้ยากมากภายในโลก เพราะมันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า ในขณะนี้ โลก กำลังมีปัญหา เวลาคนอดอยากเนี่ย มันไม่เป็นสุขไงคะ เวลามันไม่เป็นสุข ความสันติ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นการเรียกได้ว่า ร่วมใจกันประกาศให้โลกรวมนั่นหมายรวมถึงประเทศเราด้วยนะคะ เกิดความตื่นตัวในประเด็นนี้ให้มากเป็นพิเศษ นะคะ ตอนนี้ World Food Program บอกว่าต้องการใช้เงินเป็นจำนวนมาก เพราะว่าหลังจากเกิดโควิด -19 จะทำให้จำนวนผู้คนที่จะ ก้าวข้ามไอ้เส้นแดนของความเป็นผู้อดอยากรุนแรงเนี่ยเข้าสู่ผู้อดอยากรุนแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีเลยทีเดียว หนำซ้ำยังมีโรคระบาด กระทบเข้ามาอีก ผู้คนก็จะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจตึงตัวจะมีคนตกงานเพิ่มมากขึ้น นะคะเราจะเห็นได้ชัดจากในประเทศอเมริกาตัวเลขของคนตกงานเพิ่มขึ้นเป็นล้านคนภายในพริบตาภายใน1เดือนเนี่ยประกาศกันบอกว่าตกงาน จะไม่มีเงินกินกันละเนี่ยถึง3ล้านคน ขนาดอเมริกานะคะในบ้านเราเองเนี่ยเดชบุญที่เรายังสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันได้อาหารในบ้านเราเนี่ย20 บาทยังพอหากินได้อิ่มท้องมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะคะถ้าเป็นประเทศอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่พัฒนาแล้วถ้าใครเข้าสู่เส้นของความเป็นผู้อดอยากหรือว่ายากจนสาหัส คือเขาเรียกว่าคนจนเขาจะเรียกว่าพัวใช่ไหมคะแต่ในอเมริกาเนี่ยมันจะมีคำที่ต่ำกว่าคำว่าพัวลงไปอีกนะคะซึ่งออกเสียงว่าพอคือแย่ต่ำกว่าขีดความยากจนลงไปอีกซึ่งเรื่องนี้ในอเมริกามีจริงนะคะ ทีนี้ สำหรับพวกเราเนี่ยดิฉันก็มองว่า เทรนด์หรือแนวโน้มในอนาคตนะคะเรื่องอาหารมันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆนะคะเราจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ให้มาก เราจะต้องใส่ใจในเรื่องแหล่งอาหารซึ่งหมายถึงแหล่งต้นน้ำลำธาร ผืนดิน อากาศ และอื่นๆซึ่งกระทบไปถึงเรื่องระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลสภาพแวดล้อมที่มีความเหมาะสม ในการเพาะปลูกหรือสร้างอาหารขึ้นมา เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ดิฉันเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย ตัวเลขตัวเดียวที่เพิ่มขึ้นเป็นทบทวี นั่นก็คือตัวเลขจำนวนประชากรโลก ซึ่งนับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้น ตัวแปรที่มีจำกัด ก็คือพื้นที่ในการที่จะหาอาหารหรือเป็นแหล่งเพาะปลูกเพื่อให้มีอาหารมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของประชากรที่เกิดขึ้นอย่างทบทวี หลายคนอาจจะมองว่าก็นี่ไงมีโรคระบาดในอเมริกาก็ตายกันเป็นแสนๆไปแล้วนะคะแล้วก็ในอินเดียก็ตายกันใน ทวีปต่างๆอะไรใหญ่ๆก็ตายกันในบ้านเราแต่มันฟังดู ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ทำไมเราจะไปมองในจุดนั้น นะคะ แต่ว่าถึงจะตายแต่ว่าในขณะเดียวกันการตายนั้นส่งผลกระทบเชิงเศรษฐกิจมาถึงเราด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้ค่ะทำให้ฉันมองเห็นว่าชีวิตของพวกเราในอนาคตต่อไปนี้ เราจะต้องมีความประณีตในการบริโภคอาหารเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ เราจะต้องมีความประณีตในการดูแลสิ่งแวดล้อมใช่หรือไม่ เราจะต้องมีความใส่ใจในเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นสภาวะทางธรรมชาติ ต้นน้ำ ลำธาร หรือการระวังระแวดไม่ให้เกิดสภาวะภัยธรรมชาติ ใช่หรือไม่ ชีวิตของเราจากโควิด -19 นะคะ ก็เปลี่ยนกันรุนแรงมาก รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่ให้กันในปีนี้ เป็นตัวหนึ่งที่มาบ่งบอกว่าเราควรจะมองไปทางไหนในวันข้างหน้า ใช่ไหม หรือเราควรจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องขององค์กรสหประชาชาติ เป็นเรื่องขององค์กร World Food Program แต่เราก็คงจะไม่อยากเห็นการส่งอาหารทางอากาศ ที่โยนของลงมากันเป็นแพๆหรือว่าต้องบุกบั่นฟันฝ่า สภาวะแล้ง หรือน้ำท่วมใช่ไหมคะ เพื่อที่จะหาอาหารไปให้กับผู้ประสบภัยที่รุนแรงนะคะ เราอาจจะต้องมองอะไรหลายๆอย่าง อย่างเป็นองค์รวมมากขึ้น อย่างมีความรู้สึกเผื่อแผ่ มีเมตตา ไลฟ์สไตล์เราอาจจะเปลี่ยนไป อันนี้ไม่ได้จะให้ทุกคนมองว่าจะต้องกลับไปเป็นผู้รักธรรมชาตินะคะ เพราะดิฉันเองก็เป็นคนปลูกต้นไม้ก็ไม่ค่อยจะรุ่ง แต่ว่าก็สามารถจะมองเห็นประเด็นต่างๆที่เราจะช่วยเหลือกันได้ สำหรับปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย World Food Program ก็ขอเงินค่ะ ขอเงินจากบรรดามหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีต่างๆว่าที่เป็นห่วงก็คืองบประมาณที่วางไว้เนี่ยของปี 2020 เนี่ยมันก็มาจาก 2019 แต่เนื่องจาก 2020 เนี่ยเกิดปรากฏการณ์วิกฤต นั่นก็คือการระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้เศรษฐกิจชะงักงัน ก่อให้เกิดปัญหาความแร้นแค้นเนี่ยในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้งบประมาณของปีหน้าคือ 2021 เนี่ยขาดอยู่จำนวนหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งจะรอการตั้งงบประมาณใหม่กับองค์การสหประชาชาตินี่ก็คงไม่ทันการ ตอนนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่จะต้องเรียกร้องขอให้บรรดาอภิมหาเศรษฐีเนี่ยช่วยปันเงินในบางส่วน มาก็จำนวนหนึ่งน่าจะประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าขอจากทั่วโลกก็ไม่น่าจะยากนะคะ เพราะเขามองว่าคือตัวผู้อำนวยการเนี่ยค่ะมองว่า ไหนๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพื่อให้เกิดความเจริญ ในแง่กำไรได้เนี่ย เอามาช่วย World Food Program ดีกว่าไหม ปัญหามันจะได้ไม่ฟูระเบิดขึ้นมาให้มากไปกว่าที่เป็นอยู่ในปีหน้านี้ เพราะว่าถ้าหากว่ามีทุนพอเนี่ย เขาก็จะต่อสู้กับความลำบากละเพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนในโลกนี้เห็นนะคะ ก็คือว่าโลจิสติกอะค่ะการขนส่งเนี่ย มันทำได้ยากขึ้น นะคะไม่แพร่หลายไม่สะดวกไม่คล่องเหมือนเดิม นะคะการขนส่งทางอากาศนี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงนะคะมีจำกัดมากแล้วก็ทางเรือนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าต่างก็กลัวว่าเดี๋ยวเครื่องบินมาเรือมาจะเอาโรคร้ายแพร่ระบาดติดมาฝากด้วยอะไรประมาณนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่เขาก็บอกไว้ว่าในแง่แต่ละประเทศเนี่ย ก็น่าจะ เปิดมุมมอง ให้เห็นว่า นอกจากจะป้องกันโรคร้ายแล้วเนี่ยเราต้องดูแลปากท้อง เพราะเขาบอกว่าไม่มีวัคซีนใดๆ ในโลกนี้ ที่จะรักษาความสุขสงบสันติไปได้ ดีไปกว่าการมีอาหาร ที่สะอาด ดี มีคุณภาพ ซึ่งจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอยู่ไกล ห่าง แล้วก็ไม่เกิดหรือเกิดก็มีโอกาสที่จะรักษาให้ดีได้ วันนี้ก็คุยกันเรื่องนี้ นะคะ ขึ้นต้นมาฟังดูดีๆรางวัล โนเบลสาขาสันติภาพแต่ไปๆแล้วนี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนิดนึงนะคะแต่ว่าก็อยากจะยกประเด็นให้มองไว้นิดนึงนะคะ ว่า บ้านเราเนี่ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็อย่าให้มันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ขอให้ในน้ำยังคงมีปลา และในนายังคงมีข้าว บ้านเมืองของเราจะได้ไม่ต้องพึ่ง World Food Program รายการนี้ตอนท้ายเนี่ยจริงๆก็อยากจะในโอกาสต่อไปนี้ก็จะฝากคำที่เป็นคำสนุกๆเอาไว้ ให้ได้เอาไป คิดกันนิดนึงหรือว่าฝากเป็นความรู้ติดไปนิดนึงนะคะแต่วันนี้ เราคิดว่าดิฉันก็ใช้เวลาไปพอสมควรทีเดียวแล้วก็มาคุยกันใหม่ในพบโลกพอดแคสต์กับลลนาพานิชในโอกาสต่อไปค่ะ